พามาชมสนามแข่งรถครับ ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต มื้อนี้บ่มีแข่งรถครับนี่ พามาชม เขาขี่รอบได้บ่จ้อย
ได้
นี่ครับบรรยากาศเขามาสนามช้าง สนามแข่งรถใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อืมโจทย์บุรีรัมย์เข้าสนามเลยบ่
แม่น
ขี่อ้อมได้ขี่อ้อมเบิ่งบรรยากาศรอบรอบสนามครับมื้อนี้อากาศร้อนครับมื้อนี้สี่สิบเอ้ตัวเบิ่งเบิ่งนี่ในรถสี่สิบสององศาโอ้อากาศร้อนบ่ร้อนครับเบิ่งรอบสนามครับนี่ถนนรอบสนามรอบสนามแข่งรถช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ครับพาชมบรรยากาศรอบๆโอ้เขามีแข่งรถตัวหนึ่งนั่นดี
แม่นแม่นมีแข่ง
อืมมีแข่งรถครับมีแข่งรถ
อาจจะซ้อมมาซื้อ
อ๋อซ้อมไม่ชื่อวะ
เพราะว่าบ่มีคนเบิ่งเลย
อืม
อาจจะซ้อมกัน
มันนี่มาสงใจเขาซ้อมครับอาจจะโอ้ซ้อมกับมาซ้อมมือเดียดครับพวกเนาะชมบรรยากาศครับนี่สนามรอบอืมนะเบาเบาเบาโอ้เข้าไปยังไงจอย
แม่น
ไปเบิ่งบรรยากาศครับ
เขาซ้อมเนาะเห็นอยู่เมื่อกี้ครับพูดจอดรถย่างลงไปข้างใน
เบาขี่เลาะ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 เบิ่งซื่อขี่เลาะเบิ่งซื่อครับมันแดดร้อนไม่ย่างดอกขี่ไปซ่าๆเข้าเบิ่งซ่าๆบรรยากาศกับบรรยากาศรอบสนามอันนี้ก็ลานจอดรถอืมนี่เท่วะสนามเขาโอ้อลังการงานสร้างครับนี่กำลังเข้ามาทีแรกคือกันล่ะนี่ผ่านดูอยู่บ่ได้แวะเข้ามาเบิ่งจักเที่ย
น่าจะแค่นี้แหละน่าจอดรถละ
ไปเขาก็เลี้ยวนี่ลานจอดรถ
มีสนามรถยิป
น้ำดิบ เดี๋ยวกับพื้นเรา เดี๋ยวทางบีกันเลย นี่
สนามรถยิป
นี่สนามดิบครับสนามดิบแข่งดิบรถครับนี่ อือ ยางดำปีปีติด อีเบิ้ง กันกัน โอ้ อีมาเบิ้งหางบีครับ นี่คือบรรยากาศข้างหลังสนามแข่งรถครับ บ่บ่อยเข้าข้างในดอกบ่มีรถไปแข่งครับ เบิ่งรอบบรรยากาศรอบนอกครับนี่ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนี่ประตูทางเข้าแบบอย่างเท่เลย อืม กำลังมาคือกันครับ ผ่านดูอยู่บ่เคยเข้ามาเบิ่งจักเทื่อ เบิ่งรถจอดเต็ม บรรยากาศครับบรรยากาศ ข้างในมันมีพิตตี้พิตตี้ตากแดดแต่นอกบ้าน โอ้สนามเขาอลังการครับ อลังการงานสร้างครับนี่ สร้างจากเหล็กเลย มีลิฟต์ขึ้นพร้อมอัศจรรย์ อัศจรรย์เบิ่งรถมีลิฟต์ขึ้นพร้อมครับ อืมออฟฟิศ น่าจะมีการ ซ่อมซ่อมมาใจ ซ่อมซ่อมรถครับ มอไซค์ได้ยินแต่เสียง แม่พุ่นอยู่ในเต็นท์มีออฟฟิศพร้อม
เอาไปเบิ่งทางนี้ ก็เห็น
มีออฟฟิศพร้อม อืมตัวอืมบรรยากาศรอบรอบสนาม ปุ่น ที่สตาเบิ้ง อ่ะเบิ้งเบิ้งมันเขาโค้งมาไม่ตัว โอ้ไปด้วย
เขาโอ้
อ่ะมีการหลอดออกข้างสนามน้ำ นี่บุญบรรยากาศครับเห็นขั้นเดียว
เห็นขั้นเดียว เหมือนซ่อม
สองหามขั้นบุญ
นะครับ
เขาซ้อมนะสิซ้อมนะนี่ ไม่เทโค้ง อากาศร้อนปะนี่
กำลังตีของยางไปเร็วอ่ะคุณ
มี มึงบรรยากาศกับฟังแต่เสียง
ไปจมลงหนึ่งก็ ไว้สั่น
จอดไม่ได้ นี่จอดเบิ่งบรรยากาศจะเข้า โอ้ยฟังเสียงฟังเสียง เราใจดีวะ
ไปไม่บอกเลยว่ามาต้องเบิ่งว่า
นี่ละนี่ละ โอ้ เขาน่าสิซ้อมครับเนี่ย โอ้ โอ้ เสียงท่อเราใจดีว่ะ
ตอนนี้ในแข่งหมดเวลาสำหรับการ qualify แล้วนะครับ นาทีเป็นที่เรียบร้อย น่าจะ
ครบรอบแล้วเขาต้องจอดแล้ว
มีผ่าน checkered flag นะแต่
อืม
ความเร็วใน
ต้องจอดแล้ว
อะไรอ่ะรอบเนี่ยตอนนี้เวลาหมดแล้ว
เลยเวลาแล้ว
เดี๋ยวดู
โอเครับ
อืม มาอีกแล้วอ่า
สปอร์ต หกร้อย ซี ซี เอส เอส หนึ่ง
หก
หกร้อยซีซี
หกร้อยซีซี
ในสนามแรก
ว่าหันตัวพัน
โไม่มีนักแข่งลงสมัคร
มาได้สองพัน
เพราะฉะนั้นก็จะ
โอ้ลมมี
อุ้ย ล่ม
ลมครับลมนี่โอ้
เอส หนึ่ง และ เอส เอส สอง ครับ แล้วก็เป็นไป จาก หลังไว้
ล่มไง
นี้นะครับ
ดีตัวมันใส่ชุดใส่หยัง
อ้าวมีล้มหนึ่งคันจ้า
นะครับ
นักแข่งเขาใส่ชุด
โอ้นี่ผ่าน checkered flag หมดแล้วนะ
แดดกับฮ้อน ว่าเป็นหยังครับมีชุด safety
อ๋อ กาฟิลเหรอ โอเค
ล้มเป็นหนึ่งคัน
ทีมเดียวกัน โอยุปาดกาฟิลนะ
พยาบาลไปแล้ว
สรุปเป็นกาฟิลลงไปนะจากทีม
อืม ไปต่อได้
ทำได้มาว่าลงเองนะ
ชุด safety ดีแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวมาดูบทสรุปครับ